รีวิวร้านข้าวปุ้นซาวบุณฑริกจ้า
มื้อนี้
ขวัญกับลูกก็ได้มาบุณฑริก ก็เลยคิดอยากข้าวปุ้นซาวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีผักให้เลือกหลากหลายมาก เฮาอยากผักหยังเฮาก็เลือกไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ลวกให้ นอกจากผักแล้วเพิ่นก็จะมีลูกชิ้นบริการจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอข้าวปุ้นซาว ลูกสาวขวัญน้องข้าวปุ้นก็นั่งท่าเรียบร้อย แม่ไปสั่งผักสั่งข้าวปุ้นมา ก็เลยบอกว่าให้ไปตักน้ำมาติล่ะจ้ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็สิให้เฮาบริการตนเองอยู่ด้านทางหลังพุ้นจ้ะ เพิ่นก็จะเตรียมแก้วเตรียมน้ำแข็งไว้ โชคดีที่มามื้อนี้คนบ่หลายปานใด ก็จะได้กินไวแน่อยู่ติ มีอยู่แค่สี่ร้าน สี่ มื้อนี้ขวัญกับลูกก็หิว ก็เลยสั่งข้าวปุ้นซาวไปประมาณ 1 กิโล 1 กิโลนี่พี่น้องว่าขวัญกับลูกกินเบิดบ่จ้า กินแต่ละเทื่อก็เป็นกิโล ผู้ใดสิเลี้ยงไหว นี่ข้าวปุ้นซาวมาแล้ว ข้าวปุ้น 1 กิโลเพิ่นก็จะบีบใหม่ๆ มาแนวนี้จ้า ผักที่เฮาเลือกเพิ่นก็จะลวกให้เฮา แล้วก็หั่นให้เฮาแบบนี้จ้า เอาจานเอาหยังมาให้เฮาเรียบร้อยแนวนี้ ขวัญกับลูกก็ตื่นเต้นแฮง เพราะว่าหิวแฮงจ้า ขวัญก็จะตักข้าวปุ้นใส่แนวนี้จ้า ข้าวปุ้นมาใหม่ๆ น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็ตักใส่จาน เพิ่นตักใส่จานไผจาน
นี่ล่ะ
จ้า ที่มาของการตั้งชื่อลูกว่าน้องข้าวปุ้น ก็คือแม่มักข้าวปุ้น แล้วก็เนาะ โตน้องข้าวปุ้นเองเพิ่นก็มัก ตอนขวัญท้องขวัญก็กินแต่ข้าวปุ้นซาวเลย บ่ได้สนใจอาหารอย่างอื่นเลย ลูกออกมาก็ตั้งชื่อน้องข้าวปุ้นโลดแหล้ว มักแฮงจ้ะพี่น้อง กินเทื่อใดแซ่บเทื่อนั้น 1 กิโลนี่สองแม่ลูกกินผู้ละจานก็เบิดแล้ว ส่วนน้ำข้าวปุ้นนี่เพิ่นก็จะมีให้เฮาเลือกอยู่อย่างเดียวจ้ะ ก็คือน้ำปลาร้าน้ำดำ เห็นดำๆ แนวนี้แซ่บขนาดเด้พี่น้อง แซ่บอย่าบอกไผ มาบุณฑริกบ่มากินข้าวปุ้นร้านนี้ถือว่ามาบ่ฮอดจ้ะพี่น้อง ขึ้นชื่อแฮงจ้ะ หลังจากได้ข้าวปุ้นใส่จานแล้ว เฮาก็สิมาปรุงเครื่องจ้ะพี่น้อง ส่วนโตขวัญแล้วนี่ขวัญก็จะมักกินใส่ผงชูรสกับใส่